ถ้าใครยังจำกันได้ครับ ก่อนหน้านี้เนี่ย ประมาณช่วงต้นเดือนกันยา ผมได้พูดถึงฟีเจอร์ใหม่ฟีเจอร์หนึ่งของ Roblox นะที่มีชื่อว่า Roblox Moment หรือชื่อไทยนะว่าช่วงเวลา Roblox ครับที่เป็นฟีเจอร์เสมือน Tiktok ครับมายัดใส่ใน Roblox ซึ่งตอนประกาศมาเนี่ยกระแสเฮฮากับฟีเจอร์นี้มันเยอะมากนะ แต่เมื่อมาเทียบกับตอนช่วงต้นเดือนนี้ครับ กับตอนนี้ครับ ผ่านไปแค่ยังไม่ถึงเดือนเลยนะ ตัวฟีเจอร์นี้ครับต้องใช้ว่ากระแสเงียบครับมากๆนะกับฟีเจอร์อย่าง Roblox Moment มันเกิดอะไรขึ้นครับ แล้วก็มันมีข่าวด้วยนะว่าฟีเจอร์นี้มีปัญหาครับบางอย่าง ซึ่งปัญหาที่ว่ามันคืออะไร ในคลิปวันนี้ครับ เราจะมาพูดถึงเรื่องนี้กันนะ แต่ว่าก่อนเข้าเนื้อหาคลิปวันนี้ครับ เช่นเคย ใครชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วใครชื่นชอบช่อง BadForm ฝากซื้อตุ๊กตา BadForm UGC Item รวมถึงเสื้อ BadForm ในกลุ่ม Roblox ลิงก์ที่ใต้ล่างคลิปนี้นะ โดยตรงนี้ครับคือหน้าของฟีเจอร์อย่าง Roblox Moment นะ ใครที่เคยดูคลิปครั้งก่อนเนี่ยน่าทราบกันดีนะครับ ซึ่งตอนนี้ครับ dislike ถล่มนะสูงถึงเกือบ 40,000 คน ไลค์เพียงแค่ 30,000 นะครับ เกิน 50% ไปแล้วกับตัวของ dislike นะครับ ไม่ชัวร์ว่าเขา dislike จากดราม่าเชเลบหรือเปล่า หรือ dislike จากข้อเสียของมัน เพราะว่าฟีเจอร์ของ Roblox Moment เนี่ยมีข้อเสียนะครับ เยอะพอสมควรตั้งแต่ภาพคลิปที่มันแตก เพลงที่จำกัด เวลาถ่ายที่จำกัด คอนเทนต์ที่คือต้องพูดตรงๆว่าคอนเทนต์ใน Roblox Moment เนี่ยมันขยะพอสมควรนะ มันไม่ได้ดีไปกว่า Tiktok เลยครับ เพราะว่าคลิปส่วนใหญ่ครับที่ปรากฏใน Roblox Moment เนี่ยเป็นคลิปที่มาจากเกมกอล์ฟครับ เดี๋ยวผมท้ายดูนะ ซึ่งตอนนี้ครับคนที่เล่นเกมนี้เนี่ยทั้งหมดนะในตอนนี้มีเพียงแค่เกือบ 600 คน จากตอนแรกที่ผมเคยถ่ายคลิปเมื่อช่วงมันเปิดนะ คนเล่นเนี่ยประมาณเป็นพันกว่านะครับ ไม่ชัวร์ว่าเท่าไหร่นะผมลืมไปแล้ว แต่ว่าเป็นพัน มาตอนนี้ครับเหลือแค่หลักร้อยนะ ซึ่งก็น่าเป็นห่วงอยู่นะครับ อาจจะเพราะว่าส่วนหนึ่งคือเกมเนี้ยมันจำกัดเรทอายุด้วยครับ แต่ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นกับฟีเจอร์นี้ครับ ทาง Roblox ก็ไม่สามารถแก้ไขได้นะ ซึ่งอย่างที่คุณเห็นนะว่าคลิปใน Roblox Moment ครับ คุณภาพคลิปมันค่อนข้างที่จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ อันนี้อาจจะแบบดีหน่อยนะครับ ไม่ได้แย่ขนาดนั้นเพราะว่าคอมเขาดีหรือเปล่าไม่ทราบเหมือนกันนะ คือบางคนถ่ายคลิปออกมาภาพสวยครับ บางคนภาพไม่สวย ผมไม่ขอเปิดเพลงนะ เพราะว่ามันมีเพลงที่อาจติดลิขสิทธิ์นะครับ ซึ่งอะไรเนี่ย โอ้โห <laughs> อันนี้เป็น Mod Steal Brainrot นะครับ ไม่ชัวร์ว่าคนถ่ายเขาแหงกหรือเปล่านะ ภาพคลิปนี่คือแหงกมาก อันนี้คือเขาถ่ายมาจาก map mod Brainrot นะครับ ซึ่งไม่ใช่เกมที่เป็นของแท้นะ เป็นเกมก๊อปเป็นเกม mod นะ ซึ่งไอ้ปัญหาพวกเกมก๊อปเกม mod เนี่ยมีเยอะมากครับ อันนี้เกม 99 Night นะ คอนเทนต์ delete ไปแล้ว ไม่ชัวร์ว่าเขาลบทิ้งเพราะอะไรนะ แต่ดูทรงน่าจะเพราะว่าเกมก๊อปปี้มาครับ หรือไม่ก็ Roblox เนี่ยเผลอลบนะ อันนี้เกมปกตินะครับ อันนี้ Steal Brainrot ไม่ชัวร์ว่าของแท้ของปลอม น่าจะของแท้นะดูจากชื่อนะครับ มันจะมีของปลอมเกมปลอมปะปนอยู่ครับ เป็นเกมที่ คือเนี่ยครับ <laughs> อันนี้คือเกม Steal Brainrot ที่ไม่ใช่ของแท้นะ มีชื่อว่า New Game ด้วย คือผมไม่ชัวร์ว่าไอ้เกมเหล่านี้มันเป็นเกมที่เขาสร้างมาเพื่อโปรโมทหรือเปล่านะครับ คืออย่าลืมนะว่าทาง Roblox มันเคยมีประเด็นนะเกี่ยวกับเกม Crosswood ที่เป็นเกมที่คุณเนี่ยสามารถเข้าไปได้นะครับ และโดนแฮ็กจนโดนแบนได้เลยนะ ซึ่งผมไม่ชัวร์ว่ามันจะมีประเด็นแบบนี้เกิดขึ้นกับใน Roblox Moment ไหมนะครับ แต่ว่าที่เห็นก็คือเนี่ยครับ อันนี้เป็นเกมทั่วไป เป็นเกมแบบ Copy คือมันเป็นไปได้สูงมากที่เมื่อคุณเข้าไปเนี่ย มันจะไม่ตรงปกนะ เพราะว่าชื่อเกมก็ไม่ตรงปกแล้วนะครับ แล้วก็อันนี้ Admin Panel ของ Steal Brainrot เหมือนกัน เป็นเกมที่ mod ไม่ใช่ของแท้นะครับ อันนี้ Strongest Battleground น่าจะของแท้ คือต้องมานั่งแยกนะว่าอันไหนของแท้ของปลอม คือถ้าใครที่ดูเผินๆเนี่ย มีสิทธิ์เข้าผิดสูงมากนะ แต่ผมเชื่อว่าฟีเจอร์เนี่ยหลายคนคงไม่น่ากดเข้าเกมไปตรงนี้อะครับ เพราะว่าโอ้โหเกมก๊อปมันเยอะมาก หรือเกมที่สุ่มๆเยอะมาก อันนี้ เกม Steal Brainrot ก๊อปอีกเกมหนึ่งโดนลบทีมไปแล้วนะครับ เกมนี้ นี่ คือ เหมือนเป็นคอนเทนต์ scam อ่ะ หรือเป็นคอนเทนต์โปรโมทเกมปลอมอ่ะ อันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ อันนี้ของแท้ อันนี้ของปลอม <laughs> Steal Brainrot ปลอมอีกเกมหนึ่งนะ คือโชคยังดีที่ทาง Roblox แกมีการเพิ่มตรงนี้นะครับนี่ไอ้ปุ่มนี้ เป็นปุ่มที่สามารถกดรายงานได้ คือถึงแม้จะรายงานได้ก็ตามอะครับ แต่ว่า เราก็ไม่ชัวร์ว่าระบบ Roblox เนี่ยจะทำงานดีพอหรือเปล่านะครับ กับคลิปเหล่านี้นะ นอกจากนี้ครับมันมีประเด็นเรื่องของคลิปบางคลิปที่ปรากฏในตัวของไอ้ Roblox Moment ที่เป็นคลิปแบบคอนโดหรือ 18 บวกปรากฏมาด้วยนะครับ ซึ่งเท่าที่ดูในตอนนี้มันไม่มีปัญหาดังกล่าวนะ เหมือนทาง Roblox จะปรับปรุงได้ดีนะครับ แต่ถ้าโชคไม่ดีเนี่ยอาจจะเจอได้นะ ก็ยังดีที่มันมีปุ่ม report ให้นะครับ กับพวกคลิปดังกล่าวที่แบบไม่เหมาะสมหรือไม่โอเคนะครับ แต่ต้องยอมรับว่ากระแสของฟีเจอร์เนี้ยมันตกฮวบจริงๆนะ คือพูดตรงว่าใครมันจะมาเล่นไอ้ฟีเจอร์นี้ของ Roblox กันวะ เพราะในเมื่อเราก็มี Tiktok ให้ดู YouTube Short ให้ดู ช่อง YouTube ใหญ่ๆ หลายคลิป ไอ้คลิปอะไรแบบเนี้ยครับ มันเป็นคลิปปั่นกระแสที่ มันไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ครับในตอนนี้ คือแบบไม่มีความจำเป็นที่คนต้องไปเล่นน่ะ อีกอย่างนึงคือทาง Roblox แกไม่ได้โปรโมทฟีเจอร์นี้นะครับแบบจริงจังเหมือนกับฟีเจอร์ถ่ายรูปที่ Roblox เคยทำเนี่ยตอนช่วง The Hunt นะเรียกได้ว่าฟีเจอร์ใหม่นะอย่าง Roblox Moment ครับเละไม่เป็นท่า จริงๆมันก็เหมือนตอนที่แล้วที่ทาง Roblox แกประกาศฟีเจอร์ใหม่ครับอย่าง Roblox Connect ที่เป็นการโทรศัพท์นะครับหาคนอื่นครับโดยการใช้เกมของ Roblox จริงๆอ่ะฟีเจอร์เหล่านี้คือผมว่าทาง Roblox แกมาถูกทางนะที่ยัดฟีเจอร์ใหม่ครับบนตัวของแถบเมนูนะภายในตัวของแอปมือถือ แต่ข้อเสียคือทาง Roblox อ่ะแกทำให้มันใช้ยากไปหน่อยครับ ยังไม่ค่อยง่ายเท่าไหร่ในการใช้งาน แล้วก็ส่วนหนึ่งเลยคือมันไม่สำคัญนะครับกับ Roblox คือแทนที่แกจะเพิ่มฟีเจอร์ใหม่ที่แบบหลายคนอยากได้ เพิ่มอีเวนต์ดีๆ เพิ่มระบบป้องกันที่ดีขึ้น จัดการกับเปโดเคลียร์ปัญหาดราม่าต่างๆ แกกลับมาเพิ่มฟีเจอร์ใหม่ที่ มันไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลยอ่ะกับคนเล่นเกมอ่ะ คือผมเชื่อว่าร้อยทั้งร้อยอ่ะครับ ถ้าคุณถ่ายคลิปเล่นเกม Roblox ยังไงยังไงอ่ะโซเชียลเน็ตเวิร์กที่ดีที่สุดก็คือการที่ลงบนตัวของ Tiktok หรือ YouTube Short มากกว่าลงที่ Roblox Moment นะ เพราะ Roblox Moment คือผมเห็นหลายคนถามเยอะมากว่า เฮ้ยพี่สรุปเนี่ย ลงคลิปใน Roblox Moment ได้อะไร มันไม่ได้อะไรเลยนะครับ ตังก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้ยอดวิวก็ได้เท่านั้น อยู่แค่ใน Roblox Moment เท่านั้น แล้วก็อย่างมากสุดอะ Roblox Moment มันทำเพื่อโปรโมทเกมที่ไม่ดังครับ คือฟังมันก็ดูดีนะ แต่อย่างที่เห็นว่าตอนนี้หลายคนไม่ได้ใช้โปรโมทเกมดังครับ แต่โปรโมทเกมก๊อปด้านๆมากกว่า ซึ่ง นี่ไม่ใช่สิ่งทาง Roblox เนี่ยคาดหวังกับ Roblox Moment แน่นอนนะครับ กับการปล่อยฟีเจอร์ใหม่นี้มา ก็ต้องรอดูว่าในอนาคตทาง Roblox จะมีการปรับปรุงพัฒนาและโปรโมทฟีเจอร์นี้ยังไง หรือปล่อยทิ้งครับแบบ Roblox Connect ที่ทำเมื่อปีที่แล้ว ก็เป็นได้สำหรับคลิปนี้ครับผมขอนะจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วทุกคนนะครับคิดยังไงกับฟีเจอร์ใหม่ของ Roblox อย่าง Roblox Moment คิดว่ามันดี หรือมันแย่จนไม่น่าสนใจ มาแชร์กันได้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ครับ ขอจบเท่านี้ สวัสดีครับผม